สวัสดีครับ สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุรชัยเล็กประดิษฐ์ครับ ผมสาขาโรบินสันสระบุรีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นหูฟังอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นหูฟังที่เป็นกระแสมากเลยตอนนี้นะครับ ผมหูฟังตัวนั้นเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวรีวิวแบบง่ายๆ สั้นๆ เร็วๆ แบบได้ใจความเลย มา อย่าบอกนะใครไม่รู้จักนะครับ นี่ครับผม หูฟัง MARSHALL นะครับ หูฟัง MARSHALL รุ่นอะไรครับ เป็นรุ่นที่ติดตลาดมาก ลูกค้าถามหากันเยอะมาก แล้วก็มีคนอยากดูรีวิวกันเยอะมากว่ามันเป็นหูฟังแบบไหนแล้วมันดีขนาดไหนนะครับ นี่เลยครับ มาเลยครับ หูฟัง MARSHALL Minor Three นะครับ ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นเอกลักษณ์ของ MARSHALL เลยเห็นไหมครับ ถือว่าสวยนะครับ สีดำตัดขาวด้วยโลโก้ของเขานะครับ ก็ตัว body นะทำมาจากพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ แล้วทำเป็นเขาเรียกว่าไม่เรียบอะนะครับ มันทำให้ให้จับได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นด้วยนะครับผม หูฟัง MARSHALL ตัว Minor Three นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบเอ่อ earbud นะครับ หูฟังจะมีสองแบบเป็น earbud กับ in ear นะครับ อันนี้เป็นแบบ earbud นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยสวยมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ หูฟังเป็นแบบ earbud นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะ สวย สวย สวยเลยนะครับ แล้วก็ดูผมลองใส่ดูแล้วก็ดูมันแบบกระชับหูดีมากด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็สวยด้วยนะ ดูเป็นเอกลักษณ์นะฮะ หูฟัง earbud เป็นสีดำนะครับ และตัดด้วยโลโก้ตัว M ของ MARSHALL นะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็กระชับหูมากเลยนะครับผม ตัวสเปคล่ะ สเปคตัวนี้นะครับ เป็นตัวสเปคให้ระบบบลูทูธเป็น ห้าจุดสอง เข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าหลายคนอาจจะถามว่ามันต่างและ AirPods ล่ะ AirPods เป็น ห้าจุดศูนย์ นะ ตัวนี้เป็น ห้าจุดสอง นะครับ มีไฟแสดงสถานะด้วยครับ แบตเตอรี่จะหมดนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับผม แค่กดตัว pairing ตัวนี้นะครับ แช่ไว้จนกว่ามันจะกระพริบ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือของเราได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องของ Android หรือ iOS อย่างเดียวนะ ใช้ได้หมดเลยนะครับนะฮะพอมันกระพริบสีน้ำเงินมาเราก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ การใช้งานนะครับ หูฟังทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เราสามารถใส่ปุ๊บเราฟังเพลงได้เลยนะ เวลาเราฟังเพลงอยู่นะครับผมตัวทัชสกรีนตัวนี้เราสามารถที่จะหยุด pause นะครับ หรือว่าเป็น next song หรือว่ากดย้อนหลังไปฟังเพลงที่แล้วก็ได้ด้วยนะครับ โดยการแตะหนึ่งครั้งคือหยุด แตะสองครั้งคือ next เพลงต่อไปนะครับ แตะสามครั้งปุ๊บย้อน reverse กลับไปในเพลงก่อนหน้านั้นที่เราฟังนะครับ แล้วเอกลักษณ์ของ MARSHALL ผมแนะนำอย่างหนึ่งคือมันไม่เหมือนใครคือเวลาที่เราหยิบหูฟังออกมา เวลาเราฟังเพลงอยู่นะครับ มันจะเข้าโหมด pause อัตโนมัติให้เลย นั่นคือหยุดเพลงให้เราชั่วคราว แต่ถ้าเราใส่ปุ๊บ มันกลับไปฟังเหมือนเดิมได้ต่อ โดยที่เราไม่ต้องไปกด play ต่อเนื่องนะครับ ถือว่าฟังก์ชันนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์ คนที่ฟังเพลงได้ดีทีเดียวเลยนะครับผม ตัวเคสชาร์จนะครับ หลังจากหลังจากเราชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ได้ต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ชั่วโมง นะครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็หรูหรา แล้วก็เสียงผมฟังดูแล้วนะ เบสตึบมากเลยนะครับ ผมให้เรตติ้งนะ เสียงเบส แปดจุดเจ็ด เลยนะ นะครับ เสียงเสียงแหลมเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด เท่ากันนะครับ แล้วก็เสียงแบบเสียงแบบ surround รอบๆนะ ผมให้ แปดจุดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเอเวอเรสออกมาได้ได้ดีสมสมกับแบรนด์ของเขาที่ทำออกมาได้ปานีตน่าดูเลยนะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ให้เดา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ ไม่แพงมากด้วยนะครับ ถูกมากเลย ราคาแค่นี้เองนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ มีให้จับจองกันแล้วที่ Power Buy ทุกสาขานะครับหรือไม่ว่าจะเป็น สาขาต่างจังหวัดนะครับ หรือสาขาที่ผมขายอยู่ก็ได้โรบินสันสระบุรีก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ หรือจะไปสั่งที่เว็บไซต์ของ powerbuy dot co dot th ก็ได้นะครับ หรือจะมาสั่งซื้อในเพจของ Power Buy ผมก็ได้ครับ Power Buy โรบินสันสระบุรีเป็นเพจของผมเองด้วยนะ ของสาขาผมเองเลยนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูฮะหรูหรา เสียงดี คุณภาพคับแก้วราคาก็ไม่แพง ตอบโจทย์วัยรุ่นสมัยนี้เลยอ่านะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยนะครับ กล่องทำออกมาหรู นะครับ เอาคร่าวๆเร็วๆ แต่ได้ใจความนะครับผมนี่ Minor ทรี นะครับ สวยสง่า น่าจับจองนะครับ ผมเจี๊ยบสี่วินะครับ ใน channel นี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้า มีอะไรเด็ดๆอีกเยอะเลย เดี๋ยวเจอกันรีวิวหน้านะครับ สวัสดีครับ